ปัจจุบันผมว่าทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีความสำคัญมากแค่ไหนนะครับมันเอาไว้บันทึกเหตุการณ์นะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ปกติหรือเหตุการณ์เร้าใจก็ตามแต่ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเราแต่เรื่องของการเลือกกล้องวงจรปิดครับทุกวันนี้ไร้สายก็เป็นเทรนด์ที่มาแรงเอาง่ายๆเลยก็คือถ้ากล้องมันไม่ต้องลายสายกันเยอะเนี่ยมันก็สะดวกแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความเสถียรของการไม่ต้องใช้สายเนี่ยมันดีขึ้นความคมชัดเรียกได้ว่าไม่แพ้กล้องมีสายเลยก็ว่าได้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าไปเหมาะกับไลฟ์สไตล์ผู้คนที่อยากจะ DIY ติดตั้งได้เองโดยไม่ต้องง้อช่าง บวกกับว่ามันมีสถานที่อันหลากหลายที่สามารถจะนำเข้าไปใช้งานได้โดยง่ายนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำวันนี้แน่นอนครับต้องเป็นกล้องวงจรปิดไร้สาย Pixel ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์มายาวนานถึง 6 ปีนะครับที่รับงานนี้ก็บอกตรงๆว่า test กล้องตั้งแต่รุ่นแรกเขานะครับเจอความคมชัดนะเจอความสามารถในการดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ความเสถียรในการเชื่อมต่อที่มีมากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งปัจจุบันนี่เขารองรับ Wi-Fi 6นี่มาตรฐานนี้อาจารย์สุเบรกก็เคยพูดให้ฟังแล้วนะครับการเชื่อมต่อยาวไกลนะครับสร้างความเสถียรในระยะที่ไม่ใกล้นักนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำกล้องวงจรปิดไร้สายรุ่นใหม่จาก Pixel นะครับพร้อมการทดสอบการใช้งานจริงให้คุณผู้ชมได้ดูกันดูความเสถียรที่พูดถึงและเรื่องนี้ไม่ได้กล่าวเกินจริงนะครับแม้มันเป็นโฆษณาก็ตาม Pixels Wi-Fi 6 X Series ตัวนี้แหละครับก็มาพร้อมกับเครื่องบันทึกนะครับกล่อง NVR นะครับนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี NVR นี่คือ Network Video Recorder นะครับก็คือการบันทึกภาพนะและเสียงนะครับจากกล้องเนี่ยผ่านระบบ Network นะครับแน่นอนมันต้องมี Wi-Fi มาด้วยและเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับความเสถียรความไกลทำได้ดีฉะนั้นตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวทั้งผลิตแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังกล้องต่างๆเรียกง่ายๆก็คือเป็นตัวกลางนะครับที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณ Wi-Fi 6 จากกล้องตัวอื่นๆนะที่อยู่ใน network นี้นะครับเข้ามาอยู่ในอุปกรณ์ตัวเดียวแม้ว่า Wi-Fi ในบ้านคุณจะไม่ใช่ Wi-Fi 6 คุณก็ใช้ได้นะครับเพราะว่านั่นคืออินเทอร์เน็ตคุณจะส่งก็ด้วย Wi-Fi 5 Wi-Fi 4 ไม่ได้ติดหรือเกี่ยวพันอะไรกับ Wi-Fi 6 ตรงนี้นะครับเพราะว่ากล้องกับกล่อง NVR เขาใช้ Wi-Fi 6 คุยกันตรงนี้นะครับต้องบอกว่าการใช้งาน Wi-Fi 6 ของ Pixel เนี่ย Pixel ก็จะใช้นะครับในการคุยกับกล้องนะครับซึ่งอยู่ในขนาดที่มีจำนวนตั้งแต่ 4 จนถึง 16 ตัว Pixels Wi-Fi 6 X Series เนี่ยคุณเลือกความละเอียดของกล้องได้ด้วยนะครับความละเอียดเริ่มตั้งแต่ 3 ล้านพิกเซลจนไปถึง 5 ล้านพิกเซลเลือกได้ตามขนาด budget ของคุณนะครับทีนี้กล่อง NVR ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการบันทึกนะครับรับความละเอียดได้สูงสุด 4K เรียกง่ายๆก็คือ 8 ล้านพิกเซลนะครับถ้าไปเทียบกับจำนวนความละเอียดของกล้องเนี่ยตอนนี้ 3-5 ล้านคือกล้อง ฉะนั้นแปลว่ามันรองรับอนาคตได้ด้วยนะครับ อีกหน่อยกล้องละเอียดกว่านี้จัดบันทึกไว้ในกล่อง NVR ตัวเดิมได้นะครับ 4K เนี่ยจะเป็นความคมชัดที่อยู่กับเราไปอีกนาน แม้ว่า 8K มาแล้วก็ตามแต่ 4K นั้นก็ชัดเพียงพอนะครับกล้อง Pixels Wi-Fi 6 X Series นะครับทำงานกลางคืนได้ 4 โหมดด้วยกัน โหมดแรกนะครับ เรียกว่า Smart Night Vision นี่ก็คือการปรับภาพที่ปกติแล้วกล้องจะปล่อยอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดก็คือแสงต่ำแดง คือเราจะมองไม่เห็นอยู่แล้วด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันจะยิงเข้าไปที่วัตถุที่อยู่ในความมืดนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับมา ปกติเราจะเห็นภาพแนวนี้เป็นสีขาวดำนะฮะ หรือว่าอาจจะออกเขียวๆขาวๆหน่อย ทั้งนี้นะครับพอเป็น Smart Night Vision ครับ มันจะเปลี่ยนเป็นภาพสีทันทีที่มีคนเดินผ่านให้ ว้าว เดินผ่านโป๊ะจับเป็นสีเลย จะได้มองออกว่าเป็นใคร อันนี้เข้าท่า 2 ครับ Full Color Night Vision โอ้ ไม่ต้องมาสลับ เอาเป็นสีตลอดเลย ก็สามารถแสดงจอสีนะครับในยามค่ำคืนได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าล้ำ แต่ 3 และ 4 นะครับ อันนี้แล้วแต่ประเภทการใช้งานเลย เรียกว่า Infrared Night Vision ก็คือภาพอินฟราเรดขาวดำยามค่ำคืนแบบเดิมนั่นแหละ กับ Infrared Always On ก็คือจอขาวดำตลอดเวลาแม้อยู่ในกลางวัน อันนี้ต้องบอกว่าเพื่องานเฉพาะด้านครับ บางคนต้องการจะไม่ได้ส่องคน แต่จะส่องวัตถุ จะส่องสัญญาณบางอย่าง อันนี้ก็ต้องการแสงต่ำแดงหรืออินฟราเรดเนี่ยฉายออกไปนะครับ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆนะครับ ผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมทราบมาดีอยู่แล้ว เพราะว่า Pixel ก็โปรโมทดีนะครับ พูดมาอย่างต่อเนื่องเลยว่าคุณสมบัติครบทันทีที่มีผู้บุกรุกนะครับผ่านกล้องมา ไม่ว่าจะเป็นยามวิกาลหรือเวลาที่คุณเซตเอาไว้เนี่ยมันจะแคปจอแล้วก็ส่งภาพให้ดูเราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมีใครเข้ามา และยังมีการรองรับการบันทึกเสียงนะครับเข้าไปในกล้องเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงได้ แล้วก็มีการตรวจจับการแจ้งเตือนนะครับด้วย AI Human Detect ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ต้องแจ้งเตือนคุณบ่อยเกินไปนะครับ เดี๋ยวคุณรำคาญเซตด้วย AI เลยดีกว่านะครับ อันไหนมนุษย์ อันไหนแมว อันไหนหมา จะได้ไม่ต้องเตือนหมดทุกเหตุการณ์นะครับ เตือนเฉพาะโจรจริงๆครับ Pixel ครับมาพร้อมกับมาตรฐานการรับประกันสินค้าเขาให้ 3 ปีนะครับไม่น้อยนะครับ แล้วก็บริการพิเศษก็คือส่งเคลมสินค้าทุกชิ้นผ่าน 7-Eleven นะครับ จะไปสาขาไหนก็ได้ก็ฟรี 24 ชั่วโมง เพราะว่า 7 รับไว้และส่งคืนมาที่สำนักงานใหญ่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกต่อไป เอาจริงๆ 7เนี่ยเขาก็คิดตังค์ Pixel ครับ Pixel เนี่ยแค่ไม่ได้มาคิดกับลูกค้าเท่านั้นเอง พูดสเปคไปมันก็จะไม่เท่ากับการมาดูภาพด้วยกัน คุณผู้ชมดูนี่ก่อนนี่ ทีมงานนะฮะเขาไปติดตั้งกล้องนะครับแบบไร้สายนี้ของ Pixel Wi-Fi 6 X Series นะครับในพื้นที่จริงที่พวกเราใช้สอยกันอยู่เลย คุณผู้ชมฮะ BT แบไต๋เนี่ยเราอยู่กันที่อาคาร True Digital Park นะครับก็คือชั้น 6 แต่ว่าพื้นที่ที่เรากำลังติดตั้งอยู่นี้ อันนี้เก๋มาก คุณผู้ชมรู้จักไหม Sky Lane Sky Lane เนี่ยนะครับพื้นที่กว้างใหญ่เลยเพราะว่าเขาเชื่อมนะฮะ2ตึกด้วยสะพานหนึ่งทำให้เกิดประโยชน์ในด้านการออกกำลังกาย ก็คือจะไปเดินไปวิ่งทำได้เลย ทีนี้ Sky Lane นะครับถ้าดูจากจุดที่เราวาง NVR คือตัวกล่องรับสัญญาณไว้ กับจุดที่กล้องติดตั้งอยู่นี่ข้ามฝั่งมาเลยนะ160 เมตรนะฮะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการทดสอบเนี่ยเห็นภาพชัดเลยทีเดียวว่ากล้องที่เราใช้เนี่ยเราไม่ได้ใช้เบอร์สุดนะครับตัวกล่องรับได้ 8 ล้านพิกเซลแต่เราเริ่มใช้ที่ 3 ล้านพิกเซลพอเพราะว่าเอารุ่นเริ่มต้นมา test เนี่ยดีกว่าเอารุ่นตัวท็อปสุดมา test เพราะยังไงมันก็ต้องดี ทีนี้ระยะนี้นะครับสังเกตเห็นสัญญาณ 3 ขีดเห็นไหมฮะก็แปลว่าเราไกลจริงนะครับเพราะว่าถ้ามันใกล้เนี่ยก็คงจะเห็นเต็ม max 4 ขีดเราก็วางไว้ให้มันไกลหน่อยเราจะได้ทดสอบกันได้อย่างเต็มที่แล้วเราก็เทียบภาพนะครับกับกล้อง GoPro 12 ด้วยโอ้คุณผู้ชมดูจังหวะการเทียบภาพนี้นะครับต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นกล้องคนละวัตถุประสงค์กัน GoPro นี่มันเป็น Action Cam คือมันเอาไว้ถ่ายเรื่องกีฬาเรื่อง Extreme ต่างๆแต่กล้องวงจรปิดเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเฟรมเยอะขนาด GoPro แต่สังเกตดูฮะตอน slow motion เอาจริงๆ Pixel ยังใช้ได้นะเราเห็นเฟรมไม่ได้ละเอียดเท่า GoPro ก็จริงที่อยู่ฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นภาพที่เอาไปอ้างอิงกับเหตุการณ์ได้เลยนะครับนี่แล้วก็โปรดิวเซอร์เราไม่ได้วิ่งช้านะฮะวิ่งเร็วพอสมควรโจรชิงวิ่งราวอะประมาณนั้นนะฮะจับไว้ได้เลยทีเดียวทีนี้ทดสอบเสียงครับเรารบกวนคุณอาร์ตบ้างนะครับทีมงานชุดขาวของเราคนนี้นะครับนี่คุณอาร์ตเขาก็ขยันนับนะฮะ1 2 3 4 5 ไปถึง 10 เลยนะครับผมดูกล้องด้วยการพิจารณาเลยเอ๊ะอาร์ตนับเกิน 10 ไม่เป็นหรือยังไง 11 12 13ล่ะนับได้ไหมไม่เกี่ยวกันเอาเป็นว่าคุณอาร์ตเขาก็นับไปถอยไปนะครับถอยระยะไปฟังดีๆฮะ
9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้ยินอยู่เห็นไหมฮะนี่นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาร์ตก็ถอยไปนับไปเรื่อยๆคุณผู้ชมดูสินี่ จุดที่ยังเห็นแดดอยู่นี่ได้ยินเสียงคุณอาร์ตนะครับเดี๋ยวลองถอยไปไกลกว่านี้นี่มีเสียงรบกวนบ้างนะ มีเสียงรถจากถนนเข้ามาบ้างนะครับเสียงคุณอาร์ตยังได้ยินอยู่นี่ฮะถอยไปอีกฮะไปเรื่อยๆเลยทีเดียว เอาจริงๆนะครับจังหวะที่เราเริ่มจะไม่ค่อยได้ยินแล้วก็คือจังหวะที่เริ่มตัดเข้าไปในที่ร่มนะครับ สังเกตดูนี่ เริ่มไม่ได้ยินแล้ว แต่ข้อสังเกตของผมฮะคุณอาร์ตไม่ได้ตะโกนนะครับ คุณอาร์ตก็พูดในน้ำเสียงปกตินะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะแต่ในกรณีของเหตุการณ์ที่เป็นการทะเลาะวิวาท คนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดเสียงเบานะครับ เป็นไงฮะเวลาทะเลาะกันตะโกนใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเสียงต้องได้ยินไกลกว่านี้อีก ต้องไกลกว่า 30 เมตรที่เราวัดมาขณะนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Pixels Wi-Fi 6 X Series มาตรฐานใหม่ของความปลอดภัย ให้ความไร้สายมีเสถียรภาพเนี่ย ผมขอสรุปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ คุณสามารถใช้งานง่ายดูความเคลื่อนไหวจากกล้องทุกที่ทุกเวลาด้วยแอปพลิเคชัน Pixels HD นี่แอปนี้นะครับมาพร้อมระบบตรวจจับนะครับ ช่วยแจ้งเตือนเวลาคนเดินผ่านกล้อง จะแจ้งผ่านแอปไม่คิดค่าบริการเพิ่มนะครับ ผมสรุปแบบนี้ครับ กล้องวงจรปิดไร้สาย Pixel เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะครับ ที่ตั้งแต่เขาหันมาใช้ Wi-Fi 6 เนี่ยโอ้โหกล้องทำงานได้ดีขึ้นมากเลย การเชื่อมต่อข้อมูลด้วย Wi-Fi 6 เนี่ยเอาจริงๆมันรองรับทุกย่านความถี่ที่ Wi-Fi ทำได้นะครับ จะ 2.4 กิกหรือว่าจะ 5 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยก็สามารถจะทำงานได้ทุกย่าน ประสิทธิภาพมันดีขึ้นอย่างมากด้วย Wi-Fi 6 และการเชื่อมต่อเนี่ยสามารถจะสูงสุดได้ 16 ตัว ก็คือกล้อง Pixel ด้วยกันเนี่ย 16 ตัวลิงก์เข้ามาใน NVR สามารถทำงานในพื้นที่ที่มีอุปกรณ์ดิจิทัลอื่นๆนะทำงานรบกวนกันอยู่เนี่ยสามารถจะทำงานแล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ และกล้องเนี่ยมีความละเอียดให้เลือกด้วยนะคุณจะเอารุ่น 3 ล้านพิกเซลก็ได้หรือ 5 ล้านพิกเซลก็ได้ ถ้าอยากจ่ายในราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้น และตัวกล่อง NVR เองนะครับก็รองรับกล้องในความละเอียดได้สูงสุด 8 ล้านนะครับทีนี้กล้องเนี่ยเขาออกมาวันนี้มี 3 ล้านมี 5 ล้าน อันนี้เลือกได้แล้วแต่ความละเอียดที่คุณต้องการนะฮะจ่ายเพิ่มได้ถ้าคุณอยากจะได้ความชัดสุดๆ แต่ว่าอนาคตถ้ามีกล้องที่ละเอียดมากกว่านี้คุณผู้ชมว่ามันรองรับได้ไหมครับ ก็ได้สิครับ เพราะตัวมันรองรับ 8 ล้านไว้แล้ว Pixel ใช้ระบบสัญญาณ Wi-Fi 6 นะครับ บวกกับ NVR เป็นของตัวเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการจัดข้อมูลนะครับก็จะทำได้ทั้งในตัวมัน ซึ่งคุณจะเลือกหน่วยบันทึกเป็น SSD หรือ Hard Disk จานหมุนก็ได้นะฮะแล้วแต่ความจุที่ต้องการ และยังเก็บบนคลาวด์ได้ เก็บบนคลาวด์เนี่ยเขาส่งออกขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับรีวิว BT แบไต๋ก็ต้องให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้เสมอนะครับ คุณผู้ชมครับตัวกล้องของ Pixel Wi-Fi 6 ตัวนี้นะครับสามารถบันทึกเสียงได้ เพราะอะไรครับ ก็มีไมค์ครับนี่มีไมค์อยู่ในตัวแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ไม่มีลำโพงนะครับ ลำโพงที่คุณจะเอาไว้สื่อสารโต้ตอบ เวลาคุณเห็นกล้องวงจรปิดขนาดเล็ก ๆ ที่ตั้งไว้ตามบ้านเนี่ยอันนี้จะมีทั้งไมค์และลำโพง ก็คือคุณใช้แอปเนี่ยพูดคุยสื่อสารกับคนในบ้านได้แต่กล้องทรงนี้วัตถุประสงค์การใช้งานก็คือติดไว้ outdoor นะครับหรือระยะไกลไม่ต้องไปสื่อสารกับใครครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีไมค์รับเสียงมาให้นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ทดสอบระยะหวังผลสัก 30 เมตรเนี่ยสบาย ส่วนเรื่องภาพนะครับหวังผลได้ 200 เมตรครับ แม้สัญญาณจะไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ แต่เราขอบ่งบอกว่าความคมชัดได้ดีจะเกิดขึ้นในระยะ 200 เมตรครับ แล้วก็ไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับอาคารก็ไม่ควรจะมีสิ่งกีดขวางมากนักนะครับ มีกำแพงที่หนา อันนี้ก็จะไปลดทอนพื้นที่ในการส่งชัดนะครับให้ลดลงไป ทั้งนี้นะครับกล้องวงจรปิดที่ดี ถ้าคุณมีไว้มันก็เป็น peace of mind นะครับแหมคำพูดนี้ดีนะฮะก็คือเกิดสันติภาพในใจ แม้ตัวคุณจะอยู่ไกล แต่คุณก็จะมองเห็นได้เพื่อให้ความรู้สึกเนี่ยใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ และยิ่ง Pixels Wi-Fi 6 นะครับ ถือเป็นกล้องวงจรปิดมาตรฐานใหม่นะครับ ที่คงไว้ซึ่งการใช้งานที่ง่าย กล้องไร้สายที่ใส่มาในกล่องนะครับ คุณจะติดตั้งเองก็ง่าย ความเสถียรจากการใช้งานในระยะก็ไกลขึ้น ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับในขณะนี้เลยทีเดียว นี่แม้เป็นโฆษณา แต่ผมบอกคุณด้วยความจริงใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้ผมเองก็ใช้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็พึงพอใจกับมันครับ ใครที่สนใจกล้อง Pixels ในเซ็ตจะประกอบด้วยกล่อง NVR มาพร้อมกล้อง 4 ตัว หรือจะเลือกแบบ 8 ตัว แล้วก็เพิ่มได้สูงสุด 16 ตัว มีให้เลือกตามความชัดเลยครับ 3 ล้านพิกเซล แล้วก็ 5 ล้านพิกเซล ราคาจะเริ่มต้นที่ 17,900 บาท ไปสุดก็หยุดที่ 54,900 บาทครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ Line Official Account @pixelscctv Pixels มี S ด้วยนะครับ